อร่อยมากคำว่าอร่อยมาก เขาใช้หมูเด้งมาทำเป็นขอบชามตรงนี้ วิธีกินก็กัดเลยทุกคน วันนี้พาทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนครชัยศรีนะครับทุกคน ร้านนี้ชื่อว่าร้านนั่งห้อยขานครชัยศรีครับ บรรยากาศในร้านเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ฟิลดีมาก ผมคิดว่าผมเข้ามาในคาเฟ่สวยๆซะอีกครับ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน ย้ำว่าคือร้านก๋วยเตี๋ยวครับ แล้วทุกคนดูหน้าตาอาหารนะ โอ้โห สวยงามมากครับ สายถ่ายรูปห้ามพลาด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปต่อไปเลยครับว่าร้านนี้มีอะไรบ้าง
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every
สวัสดีครับทุกคน ผมตัว LT journey นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมา พบกับร้านอร่อยในจังหวัดนครปฐมอีกหนึ่งร้านแล้วนะครับ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูรู้จักกับ ร้านนั่งห้อยขานะครับ ที่นครชัยศรีจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเอกลักษณ์ของเมนูที่ แตกต่างกับร้านอื่นเลยครับ จะเป็นเหมือนชามใหญ่ๆอลังการ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันครับสำหรับเรื่องที่จอดรถนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้นะครับทุกคน แล้วก็ น่าจะจอดข้างๆได้ครับ อ๋อมีป้ายตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมีป้ายบอกว่าฝั่งตรงข้ามก็สามารถจอดรถได้นะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับไป มาเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบรรยากาศด้านในร้านนะครับ ด้านในบรรยากาศเนี่ยคือร่มเย็นมาก เราก็จะนั่งทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นั่งมองบรรยากาศซ้ายขวานี่คือแบบสวยมากอะทุกคน ผมคิดว่านี่คือคาเฟ่มากกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยครับเขาจะมีมุมนั่งอย่างนี้ด้วยทุกคนดูนะ ก็สามารถนั่งทานก๋วยเตี๋ยวมุมนี้แล้วก็ นั่งชมวิวอะไรได้เลยเนี่ย แล้วทุกคนดูมุมนี้นะจะมีรังนกไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราสั่ง น้ำมาทานสักแก้วหนึ่งครับ ดูบรรยากาศตรงนี้นะทุกคนดีงามมาก น้ำแก้วนี้นะครับ ได้มาแล้วทุกคนทำมาน่ารักมากเลยดูนะ นี่เป็นไง อันนี้เป็นบลูฮาวายนะทุกคน นี่ ตรงนี้มีมุมจุดถ่ายรูปด้วยนะทุกคน เขาสามารถให้เราเดินขึ้นไปก็เหมือนคล้ายๆเป็นจุดชมวิวไป เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูฮะ ข้างบนนี่มีรังนกมีอะไรด้วยเห็นไหม ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูกัน นี่ครับบนนี้ โอ้โหบรรยากาศสวยนะ เป็นไงครับทุกคนสำหรับวิวบนจุดชมวิวของ ร้านนั่งห้อยขานครชัยศรีถือว่าดีงามมากเลยทุกคนใครที่ชอบถ่ายรูปนะมาคาเฟ่นี้ได้ทั้งกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆได้ทั้งมุมถ่ายรูปสวยๆ ถือว่าครบจบในร้านเดียวเลยครับ ทุกคนตรงโซนนี้จะเป็นโซนแบบซุ้มที่นั่งรังนกนะครับเนี่ยทุกคนดูนะ เขาจะมีอยู่5ที่นั่งครับทุกคน ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนเยอะๆนี่น่าจะต้องจองคิวกันละ แหมอยากจะเรียกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวสไตล์บาหลีจริงๆนะมีที่นั่งรังนกแล้วก็มีอะไรแบบธรรมชาติสวยงามมากทุกคน แล้วก็น้ำที่นี่นะครับค่อนข้างลึกประมาณ4เมตรเลยฉะนั้นใครมาที่นี่นะทุกคนก็แนะนำว่าให้ระวังสิ่งของนะครับของมีค่าต่างๆเก็บให้ดีเก็บในกระเป๋าเลยก็ได้โทรศัพท์ไปเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันดีกว่าครับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้พาเข้าไปดู หลังครัววิธีทำคร่าวๆเลยครับว่าที่นี่ทำอาหารออกมาได้น่ากินขนาดนี้ มีขั้นตอนคร่าวๆยังไงบ้างไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในครัวกันน้องๆน่ารักมากครับโอเคไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันฮะ อ๋อเราคือเอาเตรียมหมูเด้งเอาไว้แล้วลงไปต้มทั้งชามอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วถ้าไฟแรงมันก็จะแบบสุกเร็วแต่ว่ามันจะหด
อ๋อ
เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ
หลังจากที่เขาเอาหมูไป ต้มแล้วใช่ไหมครับทุกคนเขาก็จะค่อยๆแกะออกมาจากชามที่นำลงไปต้ม แล้วก็เอามาจัดในชามที่จะเสิร์ฟลูกค้านะครับทุกคนดูหมูนี่โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะ หมูที่เขาใช้นี่300กรัมนะทุกคนเยอะมากครับแล้วเขาก็จะมาเนี่ยเอามาใส่ผักจัดจานใส่ถั่วงอก แล้วก็พร้อมเครื่องต่างๆหลังจากใส่ถั่วงอกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใส่เครื่อง มีพวกลูกชิ้นมีหมูสับแล้วก็มีกระเทียมเจียวต่างๆซึ่งในน้ำของก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นแบบต้มยำนะทุกคนลูกชิ้นที่นี่คืออร่อยมากนะ เป็นลูกชิ้นที่กัดไปแล้วรู้สึกเลยว่านี่คือลูกชิ้นจริงๆอ่ะ นะก็จะมีพวกกระเทียมเจียวมีผักและตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนทำเป็นน้ำต้มยำนะครับ มะนาวนี่คือแซ่บมากกลิ่นมะนาวคือหอมมาก เนี่ยเราก็จะใส่น้ำซุปแล้วก็ ราดลงไปบน ชามที่เขาเตรียมเอาไว้ตรงนี้กลิ่นหอมยั่วยวนมากทุกคนและสุดท้ายเนี่ยก็จะเอาเกี๊ยวโบมาวางไว้น่ารักไหมฮะ มาครับทุกคนตอนนี้ก็ได้อาหารที่สั่งมาแล้วนะครับวันนี้3เมนูนะทุกคน อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวที่เขาทำเป็นชามเป็นเกี๊ยวมาเลยนะครับทุกคนก๋วยเตี๋ยวชามเกี๊ยวกรอบ เป็นไงน่ากินนะข้างในจะเป็นเหมือนบะหมี่หมูแดงทุกคนและอันนี้คืออลังการมาก เกาเหลาหมูเด้งยักษ์ครับโอ้ยกินหมดก็ไม่รู้เยอะมากครับทุกคนเขาเสิร์ฟมาในชามแบบนี้แหละคล้ายๆอ่างเลยเห็นไหม เก๋มาก ที่นี่คืออาหารรูปร่างหน้าตาดีมากสายถ่ายรูปนี่เหมาะมากนะครับแล้วก็นี่เป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็นเกาเหลาหมูเด้งนะทุกคนดูนะ คือเขาใช้หมูเด้งมาเป็นชามอย่างนี้เลยเราสามารถกินหมูเด้งได้เลยครับ ชอบในการดีไซน์ของที่นี่มากเลยอ่ะ เก๋มากๆมาเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า เริ่มด้วยนี่ดีกว่าหมูเด้ง เกาเหลาหมูเด้งก่อนเลยเนาะข้างในก็จะมีเป็นลูกชิ้นเป็นเกาเหลาเงี้ยทุกคนมีผักมีถั่วงอกมีลูกชิ้นเด้งๆและที่เก๋คือตรงเกี๊ยวเนี่ยครับ เห็นไหมเกี๊ยวนี่คือเขาแบบ ทำมาเป็นทรงโบเลยนะ เก๋อ่ะใครชอบถ่ายรูปคือน่าจะถูกใจแล้วก็น่าจะชอบเลยนะทุกคน มาเดี๋ยวมาชิมกัน คำแรกนี่สัมผัสได้ถึงความจัดจ้านของรสชาติต้มยำอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ลูกชิ้นเขาเนี่ย กัดไปเนี่ย รู้สึกเลยว่า แทบแบบไม่มีแป้งอ่ะเป็นเนื้อลูกชิ้นกรุบๆเลยนะ อร่อยมากคำว่าอร่อยมาก แล้วก็นี่ ไฮไลท์นะ เขาจะอยู่ที่ตรงชามนะทุกคน เขาใช้หมูเด้งมาทำเป็นขอบชามตรงเนี้ย วิธีกินก็กัดเลยทุกคน หมูเด้งตรงนี้ที่ผมถามมาเขาจะใช้ประมาณ300 กรัมเลยนะทุกคน ถือว่าแบบให้หมูเยอะมากอ่ะ จริงๆชามนี้ชามเดียวก็อิ่มอยู่ได้เลยนะ มาเดี๋ยวมาชิมชามนี้ต่อ ชามนี้เป็นชามยักษ์เลยทุกคน เหมือนมีไข่ยางมะตูมมาด้วยนะ เนี่ยทุกคนดูนะมีไข่มา3 ฟอง โหใหญ่มาก ไม่น่ากินหมดอะ แต่ยังดีว่าที่เป็นเกาเหลาไง ดูไข่ยางมะตูมเลย มาเดี๋ยวเรามาชิมไข่ยางมะตูมกันดีกว่า ปึ๊บเจาะแล้วนะ อ๋อเขาก็มีหมูเด้งเป็นห่อไข่มาอีกชั้นเดี๋ยวทุกคนดู จะเป็นหมูเด้งแล้วก็ห่อไข่มาอีกชั้นนึงอ่ะ รสชาติก็คือเหมือนแบบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำคล้ายๆชามเมื่อกี้ ต่างแค่รูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีหมูเด้งที่ ห่อไข่มาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เหมือนเขาไปต้มให้สุกใช่ไหมแล้วก็ผ่าไข่อ่ะ เด็ด มาลองเมนูที่3กัน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวชามเกี๊ยวกรอบนะครับเนี่ย เขาเสิร์ฟมาในชามที่เป็นแบบ เป็นเกี๊ยวมาเลย แค่ดีไซน์ผมว่าก็เก๋มาก รู้สึกเมนูนี้ไม่แพงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย65 บาท เดี๋ยวถ้าจำผิดไง เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้อีกทีนะ เนี่ยมีโบแล้วก็มีเป็นบะหมี่หมูแดงข้างใน เสิร์ฟมา พร้อมกับน้ำซุปตรงนี้ทุกคน เด็ด ชามนี้น่าจะต้องใช้ตะเกียบเพราะข้างในจะเป็นเส้นบะหมี่มันทุกคน ที่เมื่อกี้ไปยืนดูเขาทำนะ จะเป็นแบบเส้นบะหมี่เหมือนบะหมี่หมูแดงอ่ะ เนี่ยยกชามมาให้ดูเลยดีกว่านี่ แล้วข้างในก็จะเป็นงี้ อันดับแรก ฝากไข่ต้มไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้ได้กินไข่ต้มเยอะเลย ฝากไว้ในชามเกี๊ยวก่อนนะ นี่ข้างในจะเป็นหมูแดง โอ้หั่นมาชิ้นใหญ่ๆ หมูแดงหอม หอมมาก นี่แล้วข้างในจะเป็นแบบเส้นบะหมี่อย่างเงี้ยนะทุกคน นี่ เด็ด โอ้ยใครชอบกินบะหมี่หมูแดงนะ น่าจะถูกใจเลยอะ เส้นลวกมานุ่มๆหอมๆนะครับ ผมชอบหมูแดงเขานะ หมูแดงเขามีกลิ่นหอมแบบ หอมมาไม่ไหม้นิดๆ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันเป็นความหอมอะ กินที่นี่นี่ ผมว่าเนี่ย มือถือกัดจานอะไรเงี้ย ได้ฟีลได้บรรยากาศดีนะเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> จะมีก๋วยเตี๋ยวที่ไหนที่เราสามารถกินชามก็ได้เลยเนี่ย เราก็กัดชามกินอย่างนี้ได้เลย แล้วบรรยากาศด้านหลังผมทุกคนดูนะ จะเป็นเหมือนกับ เป็นรังนกครับ โซนนี้ ก็สามารถมานั่งบนรังนกได้เลยครับ มีอยู่ 5 โต๊ะเนาะ ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน ก็ได้เวลาลงมือทานอาหารแล้วครับทุกคน ไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง ขอตัวทานก๋วยเตี๋ยว เหล่านี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะฮะ ทุกคนตอนนี้ได้หมูสะเต๊ะมาอีกหนึ่งเมนูนะครับ พอดีนั่งๆดูแล้วแบบ น่ากินมาก ก็เลยได้หมูสะเต๊ะมาอีกหนึ่งจานครับ ย่างมาร้อนๆเลยครับทุกคนนี่ หมูเน้นๆ มาลองชิมกันดีกว่า หมูนุ่มมาก ผมว่าที่เนี่ย จุดขายเขาคือหมูเลยนะ เขาใช้แบบ หมูเกรดดีคุณภาพดีอ่ะ กินแล้วรู้สึกได้เลยอ่ะ อากาศก็อร่อย เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังนี่นะทุกคน มีขนมปังมันด้วย หมูเต๊ะอร่อยด้วยพื้นฐานผมเป็นคนชอบกินหมูสเต๊ะอยู่แล้วนะที่นี่ผ่านเลยอะ ตัวขนมปังนี้ก็ ย่างมากรอบๆเลยครับ ขออนุญาตมือเลยแล้วกันนะมากินที่นี่จริงๆอ่ะกินมือสะดวกสุดนะ ขนมปังพอจิ้มน้ำจิ้มเขานะ ดีงามมาก ใครชอบกินหมูสะเต๊ะนี่ แนะนำเลยว่าห้ามพลาดนะเมนูนี้ ดีมากครับโอเคเดี๋ยวก็ผมขอตัว จัดการกับอาหารบนหน้านี้ให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนน่าจะกินไม่หมดหรอกเยอะเหลือเกินแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นไงว่าที่นี่มีเมนูน่ากินเยอะแยะมากเลยไปขอตัวกันครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับบรรยากาศที่ร้านนั่งห้อยขาที่นครชัยศรีแห่งนี้ครับเชื่อว่า เพื่อนๆที่ได้เห็นบรรยากาศได้เห็นอาหาร น่าจะถูกใจกันนะครับที่นี่นอกจากอร่อยแล้วก็สวยด้วยครับทุกคนอาหารเขาจัดจานมาสวยงามมากเลยแล้วก็ใครชอบถ่ายรูปนะ ได้ถ่ายทั้งรูปอาหารแล้วก็รูปบรรยากาศสวยๆ ที่ในตัวคาเฟ่แห่งนี้แน่นอนครับ ที่นี่สำหรับผมนะคอนเซ็ปต์สำหรับผมคือ นอกจากท้องจะอิ่มเนี่ยคุณจะได้ รูปสวยๆกลับไปลงโซเชียลแน่นอนครับก็ฝากร้านนี้ไว้อีกหนึ่งร้านนะครับสำหรับร้านอร่อยนครปฐมเนี่ยนะครับ ร้านนั่งห้อยขานครชัยศรีครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ยังไง ฝากทุกคน กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ LT journey ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอีกมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไป ร้านอาหารอร่อยๆในนครปฐมร้านไหนอีกสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.